มันจะตกค้างอะไรไหมแบบที่มันละลายไม่หมดแบบเนี้ย
ไม่ไม่ค่ะ
หรือว่าเราก็ถูไปเรื่อยเหรอคะ
ถูถูไปเรื่อยๆค่ะมันก็จะซึมเข้าหน้าเองค่ะ
อืม แล้วการใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนประกอบของ เอ่อต้นแอปเปิลอะไรเนี่ยนะคะพี่แล้วก็มีจากคาเวียร์เนี่ยมันจะดีกว่าการเราแบบไปเลือกใช้ครีมอื่นๆยังไงอะมันดีกว่ายังไงตรงไหนบ้าง
อย่างอ่าต้น
ดีกว่าครีมอื่นอะไปซื้อครีมแพงๆก็มีตังค์อะซื้อแพงๆได้ไหมอะ
ครีมอื่นน้องนิวก็ต้องเลือกน้องนิวจะเอาลดริ้วรอย
อืม
หรือน้องนิวจะลดรอยหมองคล้ำเรื่องน้องนิวจะเลือกหน้าใส น้องนิวซื้อซื้อสามครีมนะคะ
อ๋อใช
ในหนึ่งครั้งถูกไหมอ่าแต่อันนี้ไม่ต้องค่ะซื้อกระปุกเดียวก็ได้ทั้งหน้าใสลดฝ้ากระ
่ ถูก อืม
แล้วก็ลดริ้วรอย
ลดได้จริงเหรอพี่เนี่ยก็สวยอยู่แล้วไงพี่ใช้แล้วพี่ก็คงไม่ได้รู้สึกต่างอะไรหรอกมั้ง
พี่รู้สึกต่างเพราะว่าอย่างอย่างวันแรกที่พี่ใช้น่ะ
ค่ะ
หน้าคือมันมันกระจ่างใสขึ้นแล้วตอนล้างหน้าจะจะพิสูจน์ได้เลยว่าเอ้ยหน้าทำไมมันนุ่มขึ้น
แค่แบบอ่ะสมมติเราใช้ครีมอื่นใช้โฟมอื่นใช้อะไร อื่นเนี่ยนะคะอยู่แล้วแล้วเรามาเปลี่ยนใช้ตัวนี้ตัวเดียวเราล้างออก เราล้างออกเราเห็นความแตกต่างได้เลยเหรอ
ใช่ค่ะแตกต่างจริงๆค่ะ
อืมโหน่าสนใจมากๆเลยนะแบบเนี้ยใช้ไปไม่นานใช่ไหมจะเห็นผล
สองสัปดาห์ก็เริ่มเห็นผลกระฝ้านะคะจะลดลงเห็นได้ชัด
กระฝ้าเนี่ยเป็นอะไรที่แก้ยากนะเขาบอกบางทีแบบไม่หายนะพี่ต้องไปเลเซอร์อ่ะ
กระฝ้ามันมันจะเป็นถึงในลึกชั้นผิวหนังเราค่ะจะเป็นจุดจุด
อืม
spot จุดเดิม
อืม
เลเซอร์ไปเลเซอร์ได้แค่ผิวชั้นบนแล้วประมาณหกเดือนจะกลับมาใหม่เพราะพี่เองก็เคยลองมาแล้ว
ทำมาแล้วเหรอ
ที่เดิมเป๊ะค่ะไม่พลาดเลยค่ะเป๊ะเลย
โอ้เธอขึ้นถูกถูกที่ของเธอเลย
ใช่ค่ะเพราะว่ามันจะมีเซลล์เก่าแต่ตัวเนี้ยมันมันจะไม่กลับขึ้นมาเนื่องจากเราทาเข้าไปเรื่อยๆค่ะอันนี้มันเปรียบเสมือน
เหรอ
เอ เอช เอ แต่ดีกว่า เอ สิบเท่าแล้วก็ไม่แพ้ด้วย เอ เอช เอ จะมีฤทธิ์ระคายเคืองถูกไหมคะบางคนไม่ได้อันนี้ไม่ค่ะ
ใช่ใช่ อืม
ไม่มีฤทธิ์ระคายเคืองเพราะ
ไม่แสบไม่ยุบยิบ
ไม่ไม่มีแสบไม่คันเลยค่ะ
อืมใช่ดูสิทาไปจนลืมเลยอ่ะคือมันซึมหายมาตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้แล้วมันก็เนียนนุ่มดีเนาะเออ แล้วมันก็ละลายไปแล้วไอ้แดงๆที่ที่ว่าไปเมื่อกี้ก็ไม่คือไม่เห็นแล้วอ่ะ
ใช่
ก็ดีนะน่าสนใจแล้วมันแพงไหมอะคะพี่
ไม่แพงค่ะเพราะว่าเราเราอยากจะให้ เพื่อนพี่น้องคนไทยที่เป็นสุภาพสตรีหรือสุภาพบุรุษใช้กันเราขายในราคาไม่แพงอะค่ะ
ค่ะไม่แพงนี่เท่าไหร่ห้าพันหรือเปล่า
ไม่ไม่ถึงค่ะแค่หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทเองค่ะ
พันเก้าร้อยห้าสิบ
ใช่ค่ะ
โอ้โหแต่ว่าสารสกัดที่บอกเนี่ยนะคือไข่ปลาคาเวียร์อย่างเงี้ยคุณผู้ชมหรือว่าอะไรนะสารสกัดจากต้นแอปเปิลใช่ไหมแล้วก็มีโอ้ยชื่อยาวอ่ะชื่อทางการอะไรก็ไม่รู้แต่ว่ารู้แต่ว่าดีถูกต้องไหมถ้าหากว่าคนที่คุ้นเคยกับศัพท์พวกเนี้ยไปหาข้อมูลได้
ค่ะ ดีค่ะ ได้เลยค่ะ
จากทุกแหล่งเลย
ใช่ค่ะ
ว่าเป็นอย่างไรนะคะสุดท้ายก็มาอยู่ในกระปุกนี้
กระปุกเดียวค่ะ
ถามหน่อยเถอะว่าถ้าคนที่เขาบอกเป็นคนที่ผิวบอบบางแพ้ง่ายมากโอ๊ยเปลี่ยนเครื่องสำอางทีก็แพ้อย่างเงี้ยเขาจะเจอปัญหาหรือเปล่า
อันนี้ไม่เจอค่ะ เพราะว่า แลบเขาเทสสำหรับผิวเอเชียโดยเฉพาะค่ะ
อืมปลอดภัย
ปลอดภัยเพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นออร์แกนิกอะค่ะ จะมีตัวที่เป็น
อืม
acetyl hexapeptide จะ
เพราะเอามาใช้กับเครื่องสำอางกับการบำรุงผิวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเรื่องความปลอดภัยหนึ่งพี่การันตีหนูแล้วนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
พี่เป็นที่ปรึกษาให้หนูนะ
ได้เลยค่ะ
เออนะคะแล้วก็ยังมีเรื่องของสารสกัดต่างๆที่ปลอดภัยด้วยแบบนี้น่าสนใจมากเมื่อกี้บอกราคาพันเก้าร้อยกว่าบาทเอง
ค่ะ
แต่นิดนึงเหอะลดให้นิวหน่อยได้ไหมอะคะ
สำหรับน้องนิวได้อยู่แล้วค่ะ
ดีจังเลยแล้วเท่าไหร่ดีคะ
อ่า เหลือ พันสองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
พันสองร้อยห้าสิบ
ค่ะ
โอ้แล้วถ้าหากนิวใช้ขวดเนี้ยหมดละเดือนหนึ่งสองเดือนแล้วครั้งต่อไปนิวซื้อนิวต้องซื้อราคาเท่าไหร่คะ
ครั้งต่อไปก็ซื้อได้ราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท
น่ารักมาก
ใช่ค่ะ
ทำไมอะคะ
อยาก อยากให้ใช้กันทั่วถึงกันนะคะ เพราะว่าถ้าจะใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆแพงๆ
อ๋อ
เราคงใช้ได้ไม่ทั่วกันนะคะ
อืม
เพราะราคาสูง
อืม
แต่นี่ครบองค์ประกอบ
ค่ะ
three in one ใช้ได้เลยอะค่ะ
จะไปหาซื้อได้ที่ไหนบ้างอะคะ
ก็ที่บริษัทสยามนาโนพลัสนะคะ จะมีเบอร์ของ call center ก็คือ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สี่ ห้า สาม สี่ หก หนึ่ง สำหรับเบอร์บ้านนะคะ ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ สาม เจ็ด
ค่ะ
ติดต่อคุณประนอมนะคะ
อ๋อติดต่อพี่ประนอมถ้าจะสั่งซื้อเอ๊ะบริษัทบริษัทสยามนาโนพลัสนี่คือเขานำโซเอนี่เข้ามาอย่างเงี้ยเหรอคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เฮ้ยพี่ถามนิดนึงถ้าเกิดแบบใช้ดีแล้วเพื่อนหนูแบบเฮ้ยนิวใช้อะไรอ่ะนิวเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างงี้ได้ไหมคะ
น้องนิวจะต้องสมัครสมาชิกกับทางสยามนาโนพลัสก่อน แล้วน้องนิวก็เป็นสมาชิกแล้วแนะนำ
อ๋อไม่ใช่ตัวแทนจำหน่ายแต่บอกว่าเป็นสมาชิกจะได้ซื้อราคาถูก
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วนิวก็แนะนำเพื่อนได้ด้วย
ใช่
เหรอแล้วนิวมีรายได้จากการแนะนำเพื่อนด้วยไหมนอกจากแบบรายได้จากการซื้อสินค้าแล้วอะ
ค่ะ ก็ถ้าน้องนิวแนะนำหนึ่งคนน้องนิวก็ได้สองร้อยบาท
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงค่ะ
เพื่อนนิวมีเป็นร้อยเลยค่ะแบบนี้ลองบวกลบคูณหารดูโหนี่ทั้งสวยแล้วก็รวยหืมวันนี้คิดถูกจริงๆนะคะที่เชิญพี่แป้งมาพูดคุยกันเอาอย่างนี้ดีกว่าวันนี้เนี่ยนิวรบกวนเวลาพี่แป้งมานานละพี่แป้งมีเคล็ดลับอะไรอยากจะฝากให้กับนิวแล้วก็คุณผู้ชมได้ทราบเกี่ยวกับการดูแลผิวพรรณหรือว่าความสำคัญความจำเป็นที่เราต้องใช้โซเอบ้างไหมคะ
อยากจะบอกว่าถ้าเราอยากสวยในราคาแบบพอเพียงนะคะ ใช้โซเอได้ค่ะ เพราะว่าไม่ ไม่ต้องไปหา whitening หรือลดฝ้ากระลดริ้วรอยที่ไหน ใช้โซเอกระปุกเดียวอยู่เลยค่ะ
อืมดีจังเลยนะคะวันนี้ถือว่าได้คำตอบของความสวยนั่นแหละต่อไปลองใช้นะฮึ่อฮึ่อนี่เพื่อนคนไหนที่เคยแบบว่าเราขี้เหร่นะเดี๋ยวก็ได้รู้ใช่ไหมว่าจะดีขึ้นได้
ใช
ช่วยแก้ปัญหาเรื่องของฝ้ากระ
่ ค่ะ
จุดด่างดำปัญหาผิวแบบไม่สดใสแบบมีริ้วรอยเรื่องสิว
สิวก็ได้ค่ะน้องนิว ค่ะ
คือครบนั่นแหละทุกปัญหาอะแล้วก็อายุเพศวัยอะไรไม่เกี่ยงนะใช้ได้หมด
ใช่ ได้หมดเลยค่ะ
น่าถ้าจะเป็นแบบวัยรุ่นสักแบบสิบห้าใช้ไว้ก่อนกันไว้ก่อนได้ไหมเพราะบางทีเขาเป็นสิวแล้วเนาะ
โอ้ ยิ่งหน้าใสหน้าเด้งค่ะ
ได้เลย
ได้ค่ะ
อ๋อการดูแลไว้แต่ต้นเนิ่นๆเนี่ยจะดีกว่าเนาะดีกว่าแบบมาใช้แบบว่าพอมีปัญหาแล้วมาแก้กันทีหลังคงยาก
ดีกว่าค่ะ อันนั้นใช้อะไรกระปุกหน่อยค่ะ อืมถ้าวัยรุ่นใช้กระปุกเดียวใช
อันนี้ก็ต้องควักทา อื่มนี่เป็นทางเลือกที่ดีเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าสนใจคือสั่งซื้อกันได้เลยจากราคาแบบพันเก้าร้อยห้าสิบ
ห้าสิบค่ะ
วันนี้ให้กับนิวและคุณผู้ชมพันสองร้อยห้าสิบแล้วก็ได้แบบเป็นสมาชิกได้เลยได้ด้วยเลยซื้อครั้งต่อไปก็ซื้อแบบราคาสมาชิก
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าน่าสนใจมากนะคะเอาล่ะนิวต้องขอบคุณพี่แป้งนะคะคุณนฤมลพลซื่อผู้จัดการฝ่ายการตลาดบริษัทสยามนาโนพลัสจำกัดผู้ที่มาแนะนำเคล็ดลับความงามโซเอแบบนี้ให้กับเรามากๆนะคะขอบคุณค่ะพี่แป้ง
ค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับโซเออีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ดีๆที่อยากจะแนะนำให้กับคุณผู้ชมได้ใช้กันนะคะพักสักครู่ค่ะคุณผู้ชมช่วงหน้าเรากลับมาสุขกายสบายใจกันต่อค่ะ